เป็นจังไสคะมาเจอพี่หนุ่ม
เออ
โอ้รู้สึกตื่นเต้นครับดีใจครับปกติก็คือเราก็คือติดตามมาโดนแล้วเนาะ
เออ
ค่ะ
แล้วก็เห็นโอ้พี่หนุ่มเนาะถือว่าเป็นพิธีกร เบอร์หนึ่งในประเทศไทยเลยล่ะ
เออเออ
ค่ะ
อันดับหนึ่งในประเทศไทยซึ่ง
เออ
รายการโหนกระแสซึ่งเป็นรายการที่ Talk of the Town เรื่องต่างๆเกี่ยวกับพวก
เออ
เหตุบ้านการเมืองต่างๆที่อยู่ในกระแส
เออ
มาแล้วอีห
เนาะ
เอ
ล่าโอ้สวย
ถือว่าดีใจมาก
อ
แท้ขยับแท้
ครับ
เออ
เจอครั้งแรกก็ตื่นเต้นครับ
เออ
ค่ะอีหล่าเอ่ยถามว่าเจอพีู่
หน พ่อไม่ได้ตื่นเต้นแล้วเพราะว่าคือ
ค่ะ
เจอพี่หนุ่ม
พ่อนี่เจอลุงหนุ่มกรรชัย
เออ
อ่า
พ่อเลยตื่นเต้น
ค่ะ
อ่า
อ่ะ
ครับ
เนี่ยหน่อยเอาโลดค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เนี่ยสีเสื้อโดยไม่ได้นัดกันนะเนี่ย
อ่า อ่
อ๋อเหรอ
ผมมากัน
า
อีหล่าตื่นเต้นอยู่บ่ค่ะเจอไอ้หนุ่มกรรชัยนั่นน่ะ
ตื่นเต้นอยู่จ้ะ
เพิ่นว่าจังใสเพิ่นรู้จักเฮาอยู่บ่อุ๋งอิ๋งนั่น
เออ
เพิ่นรู้จักเราบ่
เพิ่นก็ว่าอยู่แหละอุ๋งอิ๋งจักฮู้จักเพิ่นบ่ฮู้จัก
เออ
เพิ่นอ่านเล่าก็ทำงานหลายบ่ค่อยมีเวลา
ค่ะ อ๋อตัวจริงเพิ่นรออยู่บ่ค่ะ
จ้า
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 หล่อสู้พ่อได้ไหม
ไผรอกัน
ใครลองแบบ
โอ๊ย
พ่อก็บอกว่ารถ
คิด
เพราะว่าพ่อหล่อกว่าลุงหนุ่มก็
แปลว่าหยังแปลว่าหยัง
เออพ่อ
พ่อก็บอกตรง
พูดไปเลยเหมือนหนู
ค่ะ
เออพูด
แหละไปบอส
ใช่อันนั้นคือหล่อแบบลุง
ไปเลย เออ
เออ
อันนี้คือพ่อก็คือหล่อแบบพ่อ
เอ
อื
ก็แค่
อ
ม
นั้นนะพ่อตอบแทนก็ได้หรอกเรื่องแบบนี้
เออ
มันหลักฐานมันพยานชัดเจนอยู่แล้ว
อีหลาเอ๋ยตอบให้พ่อชื่นใจแหน่จักหน่อยอะ
เออ
อืมสักน้อย
ไผรอกันอะ
พอดีจ้ะ
เออพอดีกัน
แม่นพอส่ำกันจ้ะ
พอดีกัน
พอ
เหรอ
เออพอซ้ำกัน
ซ้ำกัน
แล้ว
เท่า
ญาติก็พอ
พอในติ๊ก
กัน
ดีใจเนาะ
แล้วใน TikTok มันจริงเปล่าที่คนพิมพ์มาชมพ่อโจหล่อจังพ่อโจหล่อ
บ่แม่นพ่อโจเว้าเองจ้ะ
อ้าว
แม่นบอก
เขาพิมพ์ที่ไปไลฟ์สดใช่ป่ะไปไลฟ์สดขายของใช่ป่ะเขาพิมพ์พ่อโจน่ารักมากพ่อโจหล่อมากเราก็พูดไปตามเขาพิมพ์สิ
เออ เออ เออ
เออ
ใช่
มีเปล่าเราเห็นคอมเมนต์ไหมคุณหญิง
ใช่
บ่แม่นจ้ะ
พ่อพูดเองใช่ไหม
แม่นจ้ะคอมเมนต์พ่อเว้าเอง
อ๋อ อุ้ยพ่อสวัสดีด้วยค่ะโอ้ย
ครับ ครับ
ค่ะคืออีหลาบ่ตั๋วเนาะ
อืมพ่อตัว
บ่ตั๋วจ้ะพ่อโจตั๋ว
<laughs> ค่ะอ่ะได้เอ่ยสิมาอัปเดต
พ่อ
ครับ
ว่าได้สถานที่รอเฮียหน่อยสถาน
ครับ
แฟนมีต
ที่แบบ fan meeting เพิ่นนั่น
เออเป็นไง
อ๋อ
เดี๋ยวมาบางกะปิหรือว่า
ณตอนนี้
ตอนนี้ฮะก็คือไอ้ธันเดอร์โดมเนี่ยครับเป็น เราเป็น list ที่2 เพราะว่ามีของบริษัทใหญ่เขาจองไว้
อ่า
อืม
ค่ะ
ต้องรอดูว่าเขาจะ
เอา standby มาอ๋อ
จัดต่อไหมใช่ถ้าเกิดเขาไม่จัดก็เป็นของเรา
อืม
ค่ะ
ครับ
เฮียรีบเถอะคนรอจองคิวคนรอซื้อบัตรเยอะเลย
ไม่ผม คือพูดตรงบอสผมก็ไม่รู้ว่าการจัดงานต้องกระโดดแบบ2ปี3ปีขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยเราก็ว่าเราจองเร็วแล้วเนาะถูกไหมครับปรากฏว่าเขาก็มีของเขาอยู่แล้ว
ใช่ใช่โอ้
อืม
ค่ะ
ถ้าไม่มีที่จัดผมว่าจะไปถมบึงบ้านแพงก็ใช้บึงบ้านแพง
ครับ
ได้บ่ค่ะ
จัด
อ่ะ
แต่ว่ากว่าจะใช้เงินถมบึงมันก็หมดไปหลายสิบล้านอ่ะ
ใช
เออ่
หมดไป100 ล้านจะอยู่ไหม
เออ
นั่นน่ะจัดที่
น่าจะยืมเงินกับเฮียหน่อยไปถมบึงบ้านแพงก่อน
เอาโอเคครับเราท้องแผ่นเดียวกันแล้วนี่
เราไปด้วยกันเลยแล้วสาวน้อยลำเพลิน
ค่ะ
<laughs> ครับ
เออ
แล้วมันสิสรุปแบบ
พี่
ครับ
ว่า deadline ตอนไหนที่บอกแฟนๆสิได้ไปซื้อบัตรกันนั่น
อ๋อไม่เกินเดือนนี้แน่นอนครับเดี๋ยวจบ
ค่ะ
ว้าวเอาหลายคนถามหานะครับ
ให้เลยครับใช่ครับ ครับ
ตอนนี้ น่าจะภายในเดือนนี้
ภายในเดือนนี้รู้เรื่องแน่นอนครับจบ
อ่า ค่ะ
ทำงานอยู่หลังบ้านอยู่ครับใช่ครับ
นะครับ หลายคนโอ้แบบผมไปดูอ่านคอมเมนต์ไง
ครับ
ใช่เมื่อไรสิบอก
แบบรอซื้อบัตรแล้วรอซื้อตั๋วแล้ว 3,000 3,000 3,000 เลย
เออเออ เออ
อ่า
จองแถวหน้าเลย
เก็บเงินรอแล้ว
ค่ะ
ครับ
อีลาตื่นเต้นอยู่ว่ะ
ยังมีเวลาเยอะ
ตื่นเต้นอยู่บ่เนี่ย
ตื่นเต้นจ้ะ
ผู้ใหญ่สองคนเนี่ยเพิ่นหาให้เฮาเนี่
เออ
เออ
ยตื่นเต้นอยู่บ่ค่ะ
หา จ้ะ
หาสถานที่
ตื่นเต้นจ้ะ
เออเตรียมอีหยังไปโชว์อยู่บ่คิดในใจนั้น
มัน
โซ่ไงโซ่ไง
ใช่
โชว์ใหญ่
โซ่ยังโซ่ไง
เออโชว์ใหญ่โชว์อะไร
โซ่ฮิปโป โซ่ปะว่านไหม
<laughs>
ไม่รายการก็มาดีครับโอ้ดูแบบ
อ่า
โชว์ใหญ่โชว์ใหญ่
ชอบมากเลยใช่ใช่เป็นรายการ
อ๋อ หรือว่าเจ้าสิเอาแขกรับเชิญมาเป็นแบบตลก
ก็มาดีครับสนุกดี
ตลกคันว่าเจ้าชอบนั่น
ก็ต้องมีจ้ะต้องมีจ้ะ
มีไหมมีคนที่เราชอบที่เราอยากจะเอามาไหม
มีจ้ะ
อืม
เออมีเสนอไปที่พ่อบ้างยัง
หนู
บ่ทันเว้านำพ่ออยู่จ้ะพ่อบ่ทันเว้านำอยู่
อย่าว่าอยากได้พี่ลิซ่าเด้อพอผมมีเงินจ้างนี่ลูก
อ่า <laughs>
ลิซ่าเออเปยเบยเปยเบย
เออ
ค่ะ
ครับ
คันว่าคือจังซี่คือตอนนี้คือหมอลำมันดังมากเฮียหน่อยแล้วคือแบบว่าบอสโจกับอุ๋งอิ๋งเนี่ยคือลงคลิปจังใสมันแบบล้านวิวตลอดเลยรู้สึกจังใสมันฮอตอีหลีนั่นค่ะ
ครับ ครับ ครับ
มานอยู่บ่
หมายถึงว่าคนชมเยอะ
คือฮอตมากใช
ฮอต
บ่
อื่ม
มากกระแสมันมา
คนเอาลงคลิปไปลงก็แบบอู้ล้านตลอดเลย
ผมว่าผมมีหน้าที่ผลิตดีกว่าทำโครงทำ
อืม
อืม
คลิปให้แต่ว่าดังไม่ดังเอาตรงๆคือมันก็มีหน้าที่ที่เราทำอย่างนี้เราทำอย่างนี้มาต่อเนื่องเราอย่างนี้มา
อืม อืม
ค่ะ
ตลอด
มันเป็นสิ่งที่บอสทำมาตลอด
อืม
ค่ะ
แล้ว
มันก็เลยบ่ฮู้ว่าอะไรแบบ
ถ้าให้ผมแบบคนนอกมองเข้าไปนะครับเนาะมันเหมือนบอสเขาปูฐานมา
อ่า
ตอนนี้มันเก็บดอกออกผลแล้วล่ะครับสิ่งนี้มันคือต้นไม้ต้นหนึ่งที่คนที่อยู่รอบตัวบอสไม่ว่าจะเป็นใครก็ช่างสามารถที่จะเก็บผลตรงนี้ไป
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ใช้ได้หมดเลย
อืม
อันนี้คืออันนี้ที่ผมเห็นจริงๆเนาะ
ค่ะ เออ
แล้วก็ได้ยินกระแสตอบรับหรือว่าไปหน้าฮ้านเนี่ยก็จะเจออย่างนี้ทุกครั้งจะมีคนหนึ่งที่แบบเข้ามาหาบอสแล้วก็มาขอบคุณ
ค่ะ
อืม
ว่าสิ่งที่บอสทำไว้เนี่ยเขาเองก็ได้ผลประโยชน์มันด้วย อันนี้ผมรู้สึกเอาจริงนะ
อ๋อ ปลื้มใจ
มันเพราะว่ามัน
นี่
ไม่มีใครเดือดร้อนอะ
อีกคนหนึ่งก็คือคนนี้
แล้วก็เลยนึกออกเหมือน
ตอนนี้ผมเหนื่อยใช่ไหมผมชวนคนนี้มาเหนื่อยด้วย
เออ
อ่า
<laughs> ตื่นเต้นมาก
ตอนแล้วหนึ่งทำ YouTube เปิด
ครับ
YouTube ช่องใหม่เฮียหน่อย
ครับ
อ๋อ
สาวน้อยลำเพลินโชว์
วันเดียว
1 วัน
อ่า
30,000 คนติดตามอ่ะ
30,000คนติดตาม YouTube
ป๊าดติโท
จริงครับแล้วแต่ละคลิปคือแบบ
เป็นยังไงพลังสาวน้อยเพชรบ้านแพง
50,000 30,000 คนดูคือตอนที่ทำอะครับ แฟนคลับของน้องอะก็บอกว่าเฮียอย่าประมาท พลังแฟนคลับนะครับ
อ่า
ตัดชุดเพชรรอเลยซึ่
อ่า
เออ
งในวงการจะรู้ว่าเฮียโดนให้บังคับให้ใส่ชุดเพชรมาตลอดเลยแล้วเฮีย
แต่ไม่ได้
เออ
บอกว่ายังไงก็ไม่เอาไม่เอาอย่างเงี้ยครับ
ใส่เออ
เออ
ใช่แต่ที่
แล้วเฮียจะใส่โชว์เมื่อไหร่เนี่ย
ต้องใส่วันที่มากรุงเทพแล้วล่ะครับเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะผิดในสิ่งที่
อ๋อ
เฮ้ยขึ้นลำ
อ่า
ขึ้นลำเลย
ตื่นเต้นไหมองค์หญิง
นี่ก็
ขึ้นลำคู่น้ำลายเลย
นี่รับปากแล้วนะนี่
<laughs>
อ้าวแล้วปากกันแล้วหน้ากล้องไปเลย
ครับ ครับ
เออ
เออแล้ว
เนี่ย แต่
เฮียหน่อยคือลองได้เนาะ
ครับ ผมร้องไม่ได้เลยนี่เดี๋ยวจะให้
อ้าว
หลานนี่แหละสอนใช่ต้องให้หลานสอน
ให้อุ้ยให้หลาน
พ่อโจกับสิใส่จ้ะ
เออ
เออเออเออ
นี่ผมชอบท่านี้ผม
เออ
เออเออ
พ่อไม่ได้ใส่ชุดเพชรนานยัง
นานแล้วนานแล้ว
นานมาก
คือบอใจนั่น
เออ
คือ
จะถาม
ถ้าผมจะใส่ก็ต้องมีมาลัยจากลูกไง
เอ้ย
เออไออีลาบ่เจ้า
มีมาอะไรจากลูก
อ้าวอีลา
ใส่อ่ะ
มีจ้ะมี
เออ
เออ
ไปเชียร์หน้าเวที
คนอื่นให้ผมก็ยังไม่ว่ากันแต่ว่าผมต้องมีมาลัยจากลูกสาวผมก็จะขึ้นเวที
คล้องเลยไหม
อ่า
เออ
ถ้างั้นผมไม่ขึ้น
เออกดดันเราแล้วนะ
เออ
กดดันแล้ว
บ่กดดันจ้ะเหรียญพร้อม
เอ้ย
เรียก เดี๋ยวทุบกระปุกไม่พอบอก
ต้อง
ผมว่าพ่อคงอย่างเงี้ยลำไปท่านี้ไปอะ <chuckles> หนักคอ
เออหนัก หนักคอเลย
อีลาล่าสุดถอยรถมาใหม่บอกค่ะ
อืม
แม่นจ้ะ
ค่ะทะเบียนอหย่างค่ะมัน
เฮ้ยจำทะเบียนบ่ได้ <laughs> จำทะเบียนบ่ได้05
เออ
5หยังพอ
หืม
05หยัง
5หยัง
แม่มเฮ็ดจังได๋
อะไร 84ปะ
ใช่05
0584
ออกออมสินไป
ค่ะ
โอ้เขาโอ้นี่แหละผมหมดไปเยอะเลยเมื่อกี้นี่อย่าพูดถึงเรื่องนี้ได้ไหมพี่ผมยังไม่ได้โอนเงินให้เขาเลย
ตามสิจะบอตาม
ผมหมดไปเยอะ
<laughs> ตาม
อุตส่าห์ไม่ได้ซื้อหวยมาหลายงวดแล้วพอโอ้โหป้ายแดงป้ายแดงอุ๋งอิ๋งโอ้โห
ต้องตามอีก
ตาม
พ่อโพสต์เฟซแบบ84 85 ออกมาเถอะไม่มีสักตัว
ตาม
มีมันไปออกออมสินอยู่
ตาม
เออทำไมพ่อไม่ออมสินเออ
พ่อบ่ซื้อออมสิน
ยอดกฐินด้วย
อ่ะ
เอายอดกฐิน
เออ
อ่า
เจ้าจักบาทนั่น
เห็นว่าโหถล่มทลาย
เกือบ 600,000อยู่ค่ะ
ป๊าดเฮ็ดผู้เดียวบ่
อืม
บ่จ้ะพ่อๆแม่ๆ FC เพิ่นโอนเข้ามานำจ้ะ
ป๊าดวัดไสค่ะวัดอยู่ไส
นำ
วัดบ้านหนองคูจ้ะ
จังหวัด
จังหวัดศรีเกษ
สี่สิบบ้
บ้านเฮา
แม่นจ้ะ
านน้อง
โอ้ยอดอีหลีเจ้าจำได้บ่ละเอียดละเอียด
จำบ่ได้จ้ะ
ค่ะแต่ก็ดีใจ
ให้ไปตามมาใช่ไหม
อย่าเฝ้าบอกท้อตั้งแต่งวดที่แล้วก็ยังว่าใจขึ้นบ่ทันได้เบิดอยู่ยังว่า
พ่อเจอ
เออ
ค่ะ
แล้วจับมือกันเปิดวงใหม่เห็นอุ๋งอิ๋งบอกอยากไปเป็นนางเอกวงใหม่
ครับ ครับ เนี่ยผมเอาจริงๆนะอันนี้ซีแล้วละ
<laughs>
เราก็เข้าใจว่าโอเค สุดท้าย
ไม่
ใช่อย่าง
<laughs> พ่อพ่อแม่แม่ว่า
มัน
ไม่ยอมแต่จริงๆก็แฟนไม่ได้หรอกครับแฟนคลับมี
ยังไง อืม
อ๋อ
ปัญหาเดี๋ยวมีปัญหา แต่น้องก็จะมาให้กำลังใจในเป็นข้างๆได้ใช่อย่าเล่น
อย่าเล่นน้องอย่าเล่น
มาแจม
มาแจมสนุกสนุก
ค่ะ
ใช่เป็นเจ้าภาพจ้างมารับเชิญเราก็จะมาขึ้นบนเวที
อืมไม่ได้เดี๋ยว แบรนด์ใหญ่จะเสียนะครับไม่ได้
เออ
อีหลาอยากจะไปหาพ่อบอก
หาลุง
แอบกระซิบแอบกระซิบอยู่
เออ
ลุงหน่อย
ไหนลองพูดกับพ่อโจสิ พูดมาดิ
หนูไปไม่ได้ถ้าสาวน้อยไม่แพงมีแต่พ่อก็ไม่มีคนดูสิลูก เก็บบัตรบัตรละ5 บาทก็ไม่มีคนชมหรอกลูก
<laughs>
พ่อรู้อยู่พ่อก็ต้องอยู่หนูก็ต้องอยู่กับพ่อสิ
เออ
จะไปสาวน้อย2อ่ะสาวน้อยลำเพลินโชว์น่ะ
เออ
หนูไปสาวน้อย1ก็ไม่มีคนดูสิ
เออ
ใช่ไหมล่ะ
<laughs> เออ
มีแต่พ่อโจโอ้ยบัตร 5 บาทเขาก็ไม่ซื้อหรอก
เออ
เออ
<laughs> พอพูดขนาดนี้แล้วเรารู้สึกไงเนี่ย
บอทีมหรอกเนาะ
ม่วนจ้ะ
ม่วน
หมด
นั่นบอดโจไปแล้ว
เพราะ
อ่า
เพราะหนีนะ
หัวขวนพ่อ
หัวขวนแปลว่าหัวเราะ
<laughs>
หัวม่วนจ้ะ
หัวม่วน
เออค่ะเอาเป็นว่าฝากถึงแฟนๆเนี่ยค่ะฝากติดตามหน่อยนะ
ครับ
เออ
เจ้าอ่ะอยากฟังเสียงอีหลานะฝากแม่แบบขอบคุณแบบ
อ่า
ค่ะ แล้วก็ขอฝากพ่อๆแม่ FC แหน่เด้อจ้าเด้อ ฝากกดติดตามผลงานเพลงใหม่หล้าแหน่เด้อจ้า ที่จะปล่อยวันที่18นี้จ้า เข้าห้องอัดวันที่11จ้า ฝากกดติดตามแล้วก็เพลงใหม่ของพ่อโจจ้า ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้าย
ใช่ ถ้าเพลงนี้พ่อดังพ่อหล่ออย่ามาง้อพ่อก็แล้วกัน
โอ๊ย
ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอายครับเฟียสกับพี่เพชร
เออเพชรสหรัฐ
เฟียสกับพี่เพชรสารัตเลยครับ
แล้วก็ฝาก
ครับ
วงที่จะเปิดใหม่แหน่เด้อจ้า วงสาวน้อยลำเพลินโชว์
อืม
นี่
ฝาก
บอก
ติดตามแล้วก็
พ่อหน่อย
ครับ
เจ้าภาพมาจ้างหลายๆงานแหน่เด้อจ้าพอให้หลาได้ไปขึ้นนำแหน่
เนอะ
แล้วเพลงเรามีท่อนใหม่โชว์ลองให้ฟังได้ยัง
อ่า
โทษจะถอนในอยู่บอก
เดี๋ยวเข้าห้องอัดพวกนี้เมื่อคืนนี้ยังได้ท่อนเดียวเองนี่
โอ๊ย เหลือท่อนเดียวหนูยังจำไม่ได้เลย
เอ้าสักนิดนึง จำไม่ได้แต่เข้ากันแล้ว
หนูก็ไม่ต้องตรงขนาดนั้นลูก
ตำนานแล้วนะ
นี่ล่ะคือสื่อแท้
ไหนอ่ะสัก
หนูคาร้องแต่เพลงผู้อื่น
เออ
อ่ะสักหน่อยสักหน่อย
ไม่ได้นางได้อยู่ครับ
ไหน
อ่ะหนึ่งสองสามเอาโลด
สาดส่องสายตาจนแขนขาลาลอย
เออ
ฮอดบ่เห็นหน้าจ้อยนางเอกน้อยสิ้นหวังแล้วน้อ
ตุ้ง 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 ตุ้งตุ้งตุ้ง
เออ
ดนตรีมันไปบ่ถูก
เอ้า
เออคือ
จังหวะพ่อโจ
เดี๋ยวไม่ได้ออนดีๆนะออนทีวี
พ่อ ทำลูกเป๋เออ
ไปใส่พ่อโปรโมทเพลงพ่อได้แล้วเร็ว
เอาพ่ออ่ะ
ทำไมไม่คือเพลงลูกอะไร
อ่ะบอดแน่
เออป๊อป
อีหลาร้องก่อน
สักหน่อยบอดโจทย์แน่สักหน่อย
โอ้ยหลาลงไปแล้ว
ลาลงแล้ว
ฮะ
อ่ะพ่อแน่สักหน่อย
ไม่อยากไปหาลุงโทนี่เมื่อวานก็ไม่ได้ร้อง พ่อก็ไม่ได้ร้องอ่ะไปหาลุงโทนี่เมื่อวานนี้โอ้โหแบบ
อืม
โทนี่ใส่
ไม่สักหน่อยเหรอ
คนนี้คือ
เฮ้
ฮะ
ตึงตึง
ยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่แบบ
เอา
อ๋อ
ไม่เอา
ที่เวลาทำอะไรกันแล้วจะเสียง
ลองตัวเองให้ได้ก่อนเอาเพลงเจ้าของ
อ่ะเราร้องเพราะเราเนี่ยคือไพ่ใบสุดท้าย
ใช่ใช่
ในการที่จะ
อ่ะ
ใช่
ทำให้
พ่อแม่พี่น้องพ่อลูกก็ตีกันแล้วค่ะ
เออ
เออ
อ่ะ
เราคือไพ่ใบสุดท้ายนะที่จะทำให้มาแรง
เอาเราพร้อมกันก็ได้อ่ะ
มา
อ่ะพร้อมกันอ่ะ
อ่ะ
หนูเราเพลงหนูพ่อเราเพลงพ่อยืนหนึ่งแมนเขา
สาดส่องสายตาจน
ยืนเมากับ
โอ๊ยหลับบ่ลองน้ำแล้ว
โอ้ ว่ามันแห่กล่องเง่าเว้ย
เออ
เออ
เอาเป็นว่าก็เชียร์ไป
ค่ะ
ครับ
ทั้งวงของพ่อเลยค่ะ
ใช่ครับฝากไว้ด้วยครับผลเพลงยืนหนึ่งแมนเขายืนเมาแมนอายครับร้องคู่กับพี่เพชรสารัตน์ครับ
เออ
และคือล่ะอาจจะ cover ก็ได้เด้อจ้ะ
เอ
ว้า
อ่ะเฮียหน่อย
จะพาไป
อ
เฮียหน่อย
ขายต้นฉบับ
ครับ
เออ
ดูดิจะแค่เผื่อค่ายต้นฉบับ
อ่ะเฮียหน่อย
จะฆ่าต้นฉบับ
คิดดูดิ
ผมก็ฝากรายการหมอลำไอดอลด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีสานนครศิลป์ครับ
อ่า
อ่า
แล้วก็วงใหม่นี่ฮะ
อ๋อ
ว้าวสาวน้อย
ลำเพลินโชว์
ลำเพลินโชว์เฮียหน่อยบอสโจขอขอบคุณแฟ
อุ๋งอิง
เอ
น
เอาอุ้งอิงด้วยอุ้งอิงด้วยอุ้ง
อ
เอ้าผู้หญิงมาจากไหนอีกพวกนี้
อิงด้วย อุ้งอิง
โอเคขอบคุณมากค่ะ
โอเค
โอเคครับขอบคุณ
ขอบคุณ